ก็ฮั oh, สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดการตั้งค่าให้ดูนะครับมีน้องๆ FC ขอเข้ามาว่าพี่ช่วยเปิดการตั้งค่าและเปิด DPI ให้ดูหน่อย DPI ก็120นะครับ DPI ของ iPhone นะแล้วก็ซีติดกันตั้งใช้ดูนะครับผมแล้วมาดูกันที่เปิดให้ดูนะครับพี่จะตั้งกล้องเ Red ดอกให้เป็นสูงนะครับเพราะว่าหนึ่งจะไม่ให้มันสายนะครับเวลาเราลากเรายิงแล้วกดลากมันจะเป็นของกล้อง Red Dot นะครับมันจะไม่สายมันจะขึ้นแบบตรงๆเลยนะครับคอยดูพี่จะยิงให้ดูนะครับจับสองจับสามจับนะครับ <Tab> why there's any pictures they don't wanna take <trabaja> your place Me, I know you're gonna ask me where I've been Girl, I don't love you bad boy I don't ever text, I was on the road I don't ever let you down, keep busy lookin' obsessed I don't ever love you, I don't care Make my money, I wanna invest in you I don't know why there's

your company ก็ประมาณนี้นะครับอาจจะช่วยให้เรานิ่งขึ้นนะครับก็ให้拉หาวง่ายขึ้นนะครับอาจจะไม่หมดเท่าไหร่อยู่กับการฝึกฝนนะครับอยู่กับการอยู่กับนิ้วเราว่าเราจะล拉นิ้วได้นิ่งขนาดไหนนะครับก็ประมาณนี้แหละถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้พี่ด้วยนะครับพี่ไปแล้วครัะไปบายครับทุกคน